สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กรองสถานการณ์นะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับวันจันทร์ที่18เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช2567นะครับ ให้ชื่อว่าก้าวไกลเบรกเกมเร็วชิงดักทางผวาเร่งยุบพรรค เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ครับ ถ้าจำกันได้นะครับ คดี ยุบ พรรคไทยรักษาชาติ ซึ่ง เป็นสาขาของพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2562 เนี่ย คดีนั้นเป็นคดีที่สร้างสถิติเอาไว้ว่าเป็นคดียุบพรรคที่ใช้เวลาสั้นที่สุดคือ 25 วันเท่านั้นเอง 25 วันนี้คือนับจากกกต.มีมติให้ส่งคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2562 และต่อมาศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ยุบพรรคไทยรักษาชาติเมื่อวันที่ 7 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2562 มาถึงปัจจุบันครับ หลายฝ่ายกำลังจับตามองกันอยู่ว่าแล้วคดียุบพรรคก้าวไกลเนี่ยจะใช้เวลานานขนาดไหน หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีการออกมาคาดการณ์กันนะครับว่าอาจจะใช้เวลาไม่เกิน2เดือนนับจากวันที่กกต.มีมติเมื่อวันที่ 12 มีนาคมปีพุทธศักราช 2567 เมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วครับ พิธาลิ้มเจริญรัตน์ ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล และก็เป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลช่วงที่เกิดเหตุตามคำร้องคดียุบพรรคก้าวไกลเนี่ย พิธาได้ให้สัมภาษณ์อย่างเป็นทางการ ซึ่งเชื่อได้ว่าประเด็นที่พิธากล่าวเอาไว้ จะปรากฏเป็นส่วนหนึ่งในคำชี้แจงข้อกล่าวหาของพรรคก้าวไกลด้วยนะครับ ซึ่งพรรคก้าวไกลได้เตรียมที่จะยื่นต่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ หลังจากที่กกต.เนี่ยได้ยื่นคำร้องต่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและมีมติรับคำร้องและจากนั้นจะต้องส่งคำร้องของกกต.ให้พรรคก้าวไกลไปทำคำชี้แจงข้อกล่าวหากลับมาให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญภายในเวลา 15 วัน และศาลรัฐธรรมนูญก็จะส่งเอกสารดังกล่าวไปให้กกต.อีกครั้งหนึ่ง คำให้สัมภาษณ์ที่ว่าเนี่ยคือประเด็นข้อต่อสู้ที่พรรคก้าวไกลจะใช้ในการสู้คดียุบพรรคก้าวไกล คำให้สัมภาษณ์ของพิธา เป็นความเห็นหลังจากใช้เวลาในการตั้งหลักแล้วก็ไปพูดคุยกับฝ่ายกฎหมายแล้วก็แกนนำพรรคมาเป็นเวลานานหลายวันด้วยกัน พิธาบอกว่าอย่างนี้ครับ มาตรา 49 ที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตัดสินไปเมื่อวันที่ 31 มกราคม และมาตรา 92 อันหนึ่งเป็นมาตรฐานที่มีไว้ใช้ป้องกัน ส่วนอีกอันหนึ่งเป็นมาตรฐานที่ใช้ประหารพรรคการเมืองน้ำหนักมันคนละอนุมาตรากัน สมมติแม้จะมีคำว่าล้มล้างเหมือนกันแต่ไม่ได้หมายความว่าโทษจะได้สัดส่วนเหมือนกัน เราจะต้องมีดุลยพินิจว่ามาตราหนึ่งมีไว้แค่ตักเตือนบอกให้หยุดการกระทำแต่อีกมาตราหนึ่งมีไว้เพื่อที่จะยุบพรรคและนำไปสู่การลิดรอนสิทธิทางการเมืองในการลงสมัครรับเลือกตั้งครั้งต่อไป เชื่อว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะให้ความยุติธรรมและก็ให้น้ำหนักมากกว่าเรื่องของมาตรา 49 นี่เป็นคำให้สัมภาษณ์ของพิธา ลิ้มเจริญรัตน์นะครับ ท่าทีข้างต้นเนี่ยถอดความทางการเมืองพร้อมกับมุมมองในเชิงวิเคราะห์ต่อสิ่งที่พิธาและแกนนำพรรคก้าวไกลบางคนได้เคยแสดงความคิดเห็นเอาไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งบ่งชี้ไปในทางเดียวกันเลยนะครับว่าพิธากับแกนนำพรรคก้าวไกลเนี่ยต้องการจะบอกว่า คำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ในคดีล้มล้างการปกครองเมื่อวันที่ 31 มกราคม 2567 เนี่ย เป็นการวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 ที่เป็นเรื่องว่าบุคคลใดจะใช้สิทธิเสรีภาพล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมิได้ หากผู้ใดทราบมีสิทธิ์ร้องต่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยสั่งการให้เลิกการกระทำดังกล่าวได้ อย่างที่พิธาให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่ามาตรา 49 คือการให้เลิกการกระทำซึ่งหลังจากที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาว่าการเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลหลายกรณีก่อนหน้านี้เช่นการเสนอแก้ไขมาตรา 112 ก็ตาม เช่นการนำเรื่องการแก้ไขมาตรา 112 ไปใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งเป็นการกระทำที่เข้าข่ายล้มล้างการปกครองก็ตาม พอตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย พรรคก้าวไกลก็ลบเรื่องนโยบายแก้ไขมาตรา 112 ออกจากเว็บไซต์ของพรรคในวันรุ่งขึ้นทันที จึงถือว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเลิกการกระทำไปแล้วอีกทั้งหลังจากที่มีคำวินิจฉัยดังกล่าวออกมาสสและแกนนำพรรคก้าวไกลก็ไม่มีใครออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องการแก้ไขมาตรา 112 อีกเลย ด้วยเหตุนี้แหละครับก้าวไกลเนี่ยถึงได้มองว่าคดีที่ร้องว่าจะมีการล้มล้างการปกครองมีเป้าหมายคือขอให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้บุคคลเลิกการกระทำแค่นั้น เท่านั้นจริงๆในเมื่อพวกเขาได้ปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยก็ไม่สมควรไม่ใช่หรอครับที่จะโดนยุบพรรคไป อีกทั้งไม่ควรจะนำเอาผลคำวินิจฉัยคดีล้มล้างการปกครองเนี่ยมาเป็นบทหลักหรือแนวทางในการไต่สวนคดียุบพรรคอีกเพราะว่า คดีล้มล้าง ยื่นตามรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 ขณะที่คดียุบพรรค กกต.เป็นผู้ยื่นตามพรบพรรคการเมืองมาตรา 92 วิเคราะห์ได้ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยต้องการจะบอกว่าเมื่อเป็นการยื่นคนละอนุมาตรากันน้ำหนักในการไต่สวนคดีน้ำหนักในการตัดสินคดีจึงต้องแตกต่างกันไปจะเอาคำวินิจฉัยคดีล้มล้างมาเป็นแนวในการไต่สวนคดียุบพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่ได้ ท่าทีข้างต้นเนี่ยนะครับ ถ้ามองในทางการเมืองอาจจะมองได้ว่าเสมือนหนึ่งเป็นการรุกไล่ของพรรคก้าวไกลที่ต้องการจะสื่อสารไปถึงตุลาการศาลรัฐธรรมนูญว่าหลังจากที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องคดียุบพรรคก้าวไกลไปแล้วเนี่ยนะครับจะต้องนับหนึ่งกระบวนการไต่สวนคำร้องใหม่ตั้งแต่แรก โดยเปิดโอกาสให้ผู้ถูกร้องได้มีโอกาสสู้คดีอย่างเต็มที่อย่าตัดโอกาสในการสู้คดีของพรรคก้าวไกลอย่างเช่น หลังจากที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ รับคำร้องและศาลส่งเอกสารของกกต.ให้กับพรรคก้าวไกลก็ต้องให้เวลากับพรรคก้าวไกลในการสู้คดีอย่างเต็มที่เหมือนกับคดีปกติทั่วไป อย่างเช่นสามารถขอขยายเวลาในการส่งเอกสารคำชี้แจงข้อกล่าวหาเพิ่ม เป็นเวลา15วัน หลังครบกำหนด15วันในรอบแรกรวมเวลาแล้วก็คือ30วันด้วยกันซึ่งหากเป็นแบบนี้เนี่ยจะทำให้ก้าวไกลมีเวลาในการตั้งหลักและต่อสู้คดีเพิ่มมากขึ้น รวมถึงต้องเปิดโอกาสให้พรรคก้าวไกลได้สิทธิ์ในการชี้แจงข้อกล่าวหาผ่านกระบวนการเปิดห้องพิจารณาไต่สวนคดีด้วยการเรียกตัวแทนของพรรคก้าวไกลขึ้นให้ถ้อยคำต่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่งถ้าหากว่ามีการเปิดห้องไต่สวนก็จะทำให้ใช้เวลาอีกนานร่วม1เดือนในการไต่สวนคดี ซึ่งแค่2ขั้นตอนนี้นะครับ คือขยายเวลาส่งคำชี้แจงข้อกล่าวหาได้อย่างเต็มที่และการเปิดห้องไต่สวนคดีเนี่ย ถ้าหากว่าพรรคก้าวไกลได้โอกาสนี้จริงเนี่ยแปลว่าจะใช้เวลานานเกือบ2เดือนเป็นอย่างน้อยนะครับ นี่ยังไม่นับรวมกระบวนการที่ต้องให้กกต.ในฐานะผู้ร้องเนี่ยยื่นเอกสารโต้แย้งคำชี้แจงข้อกล่าวหาของพรรคก้าวไกลแล้วส่งกลับมาที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอีกครั้งหนึ่ง หากกกต.ไม่ขยายเวลาอย่างน้อยก็15วันแล้วครับแต่หากขยายเวลาก็จะเป็น30วันเช่นเดียวกัน และยังมีขั้นตอนที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะต้องกลับไปประชุมพิจารณาสำนวนทั้งหมดก่อนนัดวันลงมติและมีการอ่านคำวินิจฉัยอีกครั้งหนึ่งซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาอย่างเร็วที่สุดก็คือ2สัปดาห์หรือช้าสุดอาจจะเป็น1เดือนด้วยกัน และถ้าหากว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญให้เวลาพรรคก้าวไกลสู้คดีอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยนะครับ จะทำให้แกนนำของพรรคและก็สสของพรรคเนี่ยมีเวลาตั้งหลักสำหรับการวางแผนรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น โดยเฉพาะถ้าหากว่าก้าวไกลเนี่ยไม่รอดโดนยุบพรรคขึ้นมาและกรรมการบริหารพรรค10คนโดนตัดสิทธิ์ในการลงสมัครรับเลือกตั้งขึ้นมา ส่วนที่ว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะมีท่าทีอย่างไร กับสิ่งที่พรรคก้าวไกลออกมาดักทางไม่ให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเร่งพิจารณาคดียุบพรรคก้าวไกลเร็วเกินไปเนี่ยนะครับท่าทีตรงนี้ต้องรอดูนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยเมื่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องคดียุบพรรคก้าวไกลไว้วินิจฉัยแล้วจะเดินอย่างไรต่อไปนะครับ